มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ไปไล่งัวค่ะ ไล่งัว ไล่งัว งัวเพิ่นวัวโตค่ะ ไล่อยู่ซุมื้อ งัวโตก็ไปนาเพิ่น งัวเพิ่นก็มางัวก็นาโต เฮ้ย โอ้ ตัวนี้สองตัวเลย มา มา มั่งมีนะ มั่งมีตัวดีมา ออกมาเลย นี่นะ นี่นะ ฮิซา ฮิซา เร็ว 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 ซา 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 ปุ๊บ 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 ดื้อ งัวโตกะดื้อมานาเพิ่น งัวเพิ่นกะดื้อมานาโต เจ้าของได้ยาก ไป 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 เร็ว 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 โอ้ย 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 เฮ้ย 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 แม่งัวขับ <laughs> คนนะ เฮ้ย เฮ้ย ไป เร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เห็นชัดๆ เลย ไป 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 เร็ว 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 ไปลูก ไป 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 ฮู้ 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 ไป ตัวน้อยๆ นะ มา ตัวน้อยๆ นะ มั่งมี มั่งมี เข้าบ้านแล้ว โอ้ย งัวเจ้าของนะคะ มันนี่นะ แกน้ำเขา มา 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 มั่งมี มั่งมี เฮ้ย มั่งมี มั่งมี ดื้อนะ มั่งมีนะ นี่ค่ะ มั่งมีนะคะ มา มาเด้อ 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 มา มั่งมี ดื้อนะ มั่งมีนะ ไป ไป เฮ้ย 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 มีวัวน้อยนี่ วัวน้อยคลอดใหม่เหรอ อย่างน้อยหน่อย เอาหน่อย นิ่ง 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 ไป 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 เอ้า วัวน้อยคลอดเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ เจ้าของเห็นบ่นี่ หลานเหลือน้ำน่องแต่ ฮะ เฮ้ วัวใครเนี่ย <laughs> วัวน้อย <laughs> เบบี เขียว เฮ้เฮ้ อาจจะตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  งัวแดงไงงัวแดงงัวเพิ่น หามองเขากันหามองออกไปไล่กัน หามองไปไล่งัวกันค่ะ หลอดหมกฟองงัวหลอด นี่ค่ะ งัวหลอดน้ำมันนี่หลอดน้ำหมาหลอดงัวเนาะงัวหลอดไปนะ โอ้ยงัวตกกับห้อง งัวเจ้าของห้องน้ำลูกนะ อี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  เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เนี่ยไหนรถตัวน้อยอ่ะไหนอ่ะ ไปเข้าบ้านเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปบ้านเลย เฮ้เฮ้ เฮ้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเนี่ย ฮัลโหล ได้ยะเอ๋ ได้งัวเหียได้งัวเหีย ได้งัวเหียอีหลามาพี่หาแล้วมาแล้ว แล้วมายังมายังนะ มามามา มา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 อยู่อยู่ โอ้ยเจ้าของมัน เจ้าของกันได้ยินใส่นะ หน่อยนะ เฮ้ยมาลามา มาเร็วมาเร็วออกมาเร็ว ฮ่า อีมาน้อยใครเนี่ยเจ้าของรู้ยังว่าคลอดไป นี่แม่ แม่ว่าแม่พูดนะ แม่นู้นแล้วเขารู้ไหมเนี่ยว่ามีงัวน้อยเนี่ย โบเบะ โบเบะโบเบะ ไปดูซิไปดูแม่ ดูแม่วัวก่อน แม่วัวรู้ไหมเนี่ยว่ามีวัวน้อยเนี่ย งัวใหญ่แล้วก็มาไล่งัวเล็ก งัวเล็กๆก็มาไล่งัวใหญ่ นี่ ตัวไหนอะ คลอดลูกอะ ตัวไหนอะ ตัวไหนคลอดอะ ตัวนี้จะคลอดอะ ไหนอะ ออกน้องยัง ออกน้องยัง เอ๊ะ ละ งั้นนะ เวีย ใช่จะเป็นตัวนี้ นมไข่ไข่ อ้าว หรือว่าเป็นตัวนู้น เอ๊ะ ตัวไหนคลอดน้องเนี่ย ตัวนี้เตะ โบเบ้ ออกลูกติละ ท้องโยแถวตัวไหนเนี่ย เฮ้ย ลูกล่ะ ฮะ ลูกไปใส่ลูกอะ ฮะ น้องออกไปนี่ เฮ้ยเบ้ น้องออกไป เห็นน้องเลย แค่นั้นล่ะ ฮะ ไอ้งัวตัวไหนออกลูกอะ เนี่ย <laughs> ของมาแล้วค่ะคุณ